สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันที่สวนคือเก้าพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากกินแกงเห็ดเด้อบัดทีนี้พี่น้องจ้า ใครอยากกินแกงเห็ดบด ฟ้าวพี่น้องฟ้าวเห็ดบดมนิสาออกละจ้า เห็ดบดมาแล้ว เห็ดบดออกแล้วพี่น้องจ๋า เห็ดบดปลูกออกแล้ว กำลังดอกพอดีเลย กำลังพอดีแกงเลยจ้า เห็ดบดเห็ดบดเห็ดบด เต็มขอนพี่น้องจ้า โอ้ เต็มขอนเต็มขอน กำลังออกกำลังออกตะปุตะปิอยู่ กำลังจะออกตะมุตะมิอยู่เลย ออกหมดสุมองพี่น้องจ้าขอนเห็ด ขอนเห็ดขอนเห็ดปลูก นี่อ๋อขอนนี่ก็ตะมุตะมิอยู่นี่ นี่ เห็นบ่นี่ กำลังจะออกจ้า เห็ดบด เห็ดบดปลูก ปลา เป็นกระปุ่มกระปุ่มอยู่ ผู้ใดอยากกินอ๋อจุ่มนี่บงบักใหญ่ จุ่มนี้ดอกบักใหญ่เลย กำลังออกพี่น้องจ้า กำลังจะออกขอนไม้ได้นี่ขอนปีนี้ได้นี่พี่น้องจ้านี่ ขอนยังแข็งยังโอ้ยกกระบอกขึ้นขอนนี่ ขอนใหม่ขอนใหม่ซุ่มขอนเก้านี่ก็ ซุ่มขอนเก้านี่ก็ออกบ่หลาย มันผุหมดละ โอ้ยยกกระบอกขึ้นไหมมันแก่น นี่ขอนเก้าพี่น้องจ้าขอนเก่าก็ออกอยู่ ขอนเก่าก็ออกอยู่นะคะ ขอนเก่าผุหมดแล้วแต่ก็ออกมันยังมีแก่นไม้มันอยู่ แก่นไม้มันเหลืออยู่มันก็ออก มาสิพาเบิ่งเห็ดพี่น้องจ้า เห็ดบดมนิสาออกแล้วจ้า ขอนไม้เลาะอันนี้ฮันแมนขอนเห็ดมันได้เนี่ย ขอนเห็ดหมดเลย ขอนเห็ดขอนเห็ด อันนี้บานละตัวนี้ บานแล้ว นี่ขอนใหม่ๆนี่ออกอีกแล้ว ขอนเห็ดบด ขอนนี่แล้วนี่งาม ออกเต็มขอนเลยขอนนี่ ขอนนี้ออกเต็มขอนเลย มืออื่นพอละพี่น้องจ้ายังพอเก็บมือนี้มันยังดอกน้อยอยู่มันดอกใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวมืออื่นมนิสาสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวมืออื่นจะถ่ายให้ดูอีกดอกมันใหญ่กว่านี้อีก ดอกมันจะใหญ่กว่านี้อยู่เด้อดอกหนาตึ๊บ เห็ดปลูกพี่น้องจ๋า มันงาม แมนหมดแถวนี้ ออกหมดเลยแถวนี้ ดอกบักใหญ่บักใหญ่เด้อถ้ามันบาน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาเก็บ มื้อนี้ดอกมันยังน้อยอยู่มื้ออื่นยังเก็บพี่น้องจ๋าอ๋อนี่ เห็นบ่นี่ นี่ วันนี้ดอกยังน้อยอยู่เลยมื้ออื่นยังเก็บพี่น้อง มื้ออื่นยังเก็บ นี่เห็นหมอนเอาเสื้อมันใส่ในหูนี่พี่น้องจ๋านี่ เอาเสื้อมันใส่เข้าไปแล้วก็เอาไม้เอากระดาษอัดตีอัด เอาค้อนตีเตียน อัดเม็ดขี้ดินไว้ นี่ไง ดอกเบลอเบล่า หนาตึบอันนี้กับพี่น้องจ๋าป้า หนาตึบเลยดอกนี่ หนาตึบเลยอ๋อ เห็ดบดคุณยายพี่น้องจ๋า มึงนี่ แข็งปกปกมันจัง มันสิหนาได้อีกกว่านี้พี่น้องจ๋าถ้าเบิ่งมืออื่นยังเก็บ พรุ่งนี้ค่อยเก็บยายไม่ยังบ่พอเก็บเนาะ เออพรุ่งนี้พี่น้องจ๋าคุณยายบอกใหญ่กว่านี้อีก เบิ่งนี่ บ่มันยังบ่ได้ดอกบานมันสองสามดอกหนึ่ง นี่ นี่ เมื่อวานเขาก็เก็บไปสองสามดอกซุบใส่อัน ป่าลงมาแล้วเดี๋ยว เบิ่งหัวอ๋อ กำลังพี่น้องจ๋ากำลังเบิ่งหัวอ๋อ
ดอกใหญ่พิลึกหรอวะ
อืมพี่ลึกใหญ่เอ้ยหนาตึบเลยขอนใหม่เนาะใหญ่เนาะ
ก่อนมันออกใหม่พี่น้องปีนี้สิปลูกหลายๆสิเลื้อยไม้ตัดไม้อันเฮ็ด
นึงนี่ นี่อ๋อผู้
เงินให้ลูกชายแล้วก็สิมา
อื
ปลูกเห็ด
มคักแท้ เบิ่งนี่ กระปุกระปุ่มเลยสองสามมือพี่น้องจ๋า
หดแล้วละบ่ หดแล้วละบ่ทางที่เมื่อวาน
เออหดทางหดบงนี้มือวานนี่หดเฮ็ดกับหดอันผักอันนี้โหระพา ปา ผู้ มีแต่ดอกงามๆ แต่
นี่ก็เปิด หดนั่นแล้วก็ไปเลยจะหดเห็ดสายๆจังหดเห็ด
อื ม
โอ้ขอนจนมากำลังตุปุดตุปิดอยู่
ตาสะอ่อน อืมคักแท้ขอนนะฮะยาย
อืม เดี๋ยวยายหากินเลยว่า
อีกสองสามมือฮะเต็มขอนฮะ ขอนเก่าก็ออกอันนี้ขอนเก่า ขอนเก่าก็ออกเหมือนกันอ๋อ ตาสะอ่อนแฮะ อันนี้ขอนเก่าสองสามปีแล้ว ป้าคัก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  มืออื่นยังเก็บพี่น้องจ๋าลายลุ้นอยู่นี่ กำลังโซกำลังปะเลาะปะแหละ มีหลายรุ่นอยู่
หลายโคตรโคตรค่อยมันสูงๆนี่แหละก็ยาก โคตรหลายมันแกะหลายมันก็บ่ออก โคตรพอมันสูงเลยยามันกำลังออกหลาย
เดี๋ยวคุณยายสิปลูกอีกพี่น้องจ๋า ไม้ผู้ใดหลายก็ปลูกเห็ดไว้กินเด้อ สอบถามเข้ามาได้คุณยายปลูกเห็ด
ซื้อไม่ได้ซื้อ คุณยายยังสวนคุณยายไม่ได้ซื้อจากอันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งโหป้าติดโต สองสับหลาดอยู่ บ่ได้ไปเก็บเห็ดป่าดอกพี่น้องจ๋าผู้กระปุกกระปิกอยู่ในแมนหมดเลย
เก็บเห็ดป่าแล้วเนาะบางในในป่า
<laughs> เห็ดป่า
เออ
เห็ดป่า
เห็ดป่าเนาะเห็ดป่าจังไหนบางในมีแต่ป่า
เบิ่งโห อืมแมนหมดพี่น้องจ๋า โซนนี้จะเป็นโซนเห็ดบดนะคะโอ้ยเห็ดบดคุณยายออกแล้วจ้า ติดต่อสอบถามเข้ามาเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากปลูกเห็ด ป้าขอนนี่ฮะนะ โอ้ผู้ ติดโตติดโตติดโต ขอนเก้าได้อันนี้ฮะอืมเห็นอยู่บอกมันผุหมดละขอนนี่ ป้าพี่น้องจ๋า เห็ดบดคุณยายออกแล้วค่ะเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยังดอกน้อยๆอยู่ มือนี้ดอกใหญ่แล้วเด้ออ๋อ พิลึกพิลึกพิลึก อีกสองสามมื้อนี่เบื้องรถคอนบินได้แน่นอนเลยป้าผู้สองสับหลาดอยู่ เบื้องโหแมนหมดเลยทางใต้ทางถึงนี่ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเก็บ มืออื่นสิเก็บมืออื่นสิทยอยเก็บเนาะเบิ่งผู้ อ๋อผู้ทางใต้ผู้ ผู้ แมนหมดเลยผู้ ผู้พี่น้องจ๋านี่ เบิ่งผู้ แมนหมดเลยจ้ามืออื่นสิทยอยเก็บ ปัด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 แมนหมดเลยโซนนี่เห็ดคุณยายพี่น้องจ๋า เห็ดบดเห็ดบดปลูกผู้ใดอยากปลูกสอบถามเข้ามาเด้อค่ะคุณยายคุณยายก็สั่งมาคือกันก้อนเห็ดพี่น้องจ๋าผู้ใดมีไม้ปลูก ก้อนเห็ดคุณยายก็สั่งมาเหมือนกัน ปาติดโต เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเพียงแค่นี้ละค่ะเห็ดบดคุณยายออกแล้ว ผู้ใดอยากกินมาเด้อช่วงนี้พี่น้องจ๋ากำลังกำลัง ยังไม่ได้เก็บเลย จะเก็บรอบแรกกับมืออื่นนี่ละพี่น้องจ๋า เก็บรอบแรกพรุ่งนี้ละจ้า เบิ่งผู้เป็นจิ้มจีมกันอยู่ เก็บรอบแรกมืออื่นเด้อ ไม้ปีนี้ได้อันนี้ อันนี้ไม้หนึ่งปีนี้ค่ะ ผู้แนมไปรถพี่น้องจ้าผู้คอนบินแล้วผู้ บ๊ายบายพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า